ต้องที่ว่าต้ม
อีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าลูกอะไรอีกแล้ว
เออรู้สิรู้สิอันเนี้ยอันนี้ต้องอะไรหนอ
<laughs> ตัวอะไรเนาะ
อะไรเหรออันเนี้ยผลอะไรลูกอะไรเหรอ
อะไรเหรอ มีไกด์นำทางมานะคะวันนี้
<laughs>
<laughs> พี่
เออ
พี่เขาบอกว่าเขามีอาชีพไกด์
เออ
อ่า แล้วก็ช่วงนี้ตกงาน
ใช่ช่วงนี้รถทัวร์ไม่เข้าก็ตกงาน
<laughs> โละทัวร์ไม่เข้านะคะ
ตกงานเลย
อ่าเขาเลยตกงานเขาเลยมาเดินเล่น
ก็
ออกกำลังกายบ้านอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเนาะ
กำลัง
ก็เห็นเขาบ่อยๆแหละเห็นเห็นบ่อยๆแต่ไม่ได้ทักทายกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกำลังเนี่ยให้อาหารอาหารกระรอกให้อาหารกระเต่า
อ่า วันนี้เขาก็เลยแบบแสดงตัวว่า มีต้นไม้อะไรต่ออะไรเยอะแยะที่แบบมีลูกสวยๆ
อืม อื มค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จักชื่อกันนะเราสองคน
ใช่เราไม่รู้จักชื่อ
ตัว ตัวตัวตัวเองเห็นปีที่แล้วมันออกยี่สิบลูกเลยเหรอ
อืม ใช่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยโอ้โหโอ้โหตีไปหมดเลย
เหรอ เตี้ยไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยทางเดินตรงเนี้ยก็คว้าลงมาโอ้โห
แต่แต่กินกินไม่ได้
กินไม่ได
ใช่ไหม้
แต่ว่าน่ากินนะรู้น่ากินแต่กินไม่ได้อะ
อ๋อ โอ้โห อู้โดนเจาะไปแล้วพี่น้องจ๋าดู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 โดกาลอกมันเจาะไปแล้ว
อืมเออ เนี่ย ก็เลิกเจาะไปสองรู
โอ้
อืม
อ๋อเจาะสองรูด้วยเหรออ้าว
ใช่ ใช่
โอ้ตา
ก็เราไม่มีอะไรกินไงเนี่ยรู้สิ
ยแล้ว เจาะเจาะสองรู
เออเขาละ
แล้วลูกก็จะแข็งแข็งนะตัวเอง
ใช่เพราะว่าเขาเห็นแล้วมันน่ากินอะมาเจาะเข้าไปก็น่าจะอร่อยอ่ะ
โอ้มันน่ากินใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเราคิดว่าคล้ายๆลูกลูกที่เขาเอาไปต้มกินกับน้ำพริกอะเนาะ
อืม ไม่กินไม่ได้
แต่เก็บมากินไม่ได
กินไม่ได้
้
เนื้อเห็นที่ว่ายางน่ะที่พัทยานะเขาก็เต็มไปหมดเลยนะอืมแต่ว่า
อืม เหรอ อ๋อแล้วแล้วตัวเองเป็นไกด์นี่
อืม
พาลูกทัวร์ไปเที่ยวกับรถทัวร์ใช่ไหม
ป่าพาลูกทัวร์ไปเที่ยว
กับ
ก็พาลูกทัวร์ไปเที่ยวไง
ตัว เวลาทัวร์มาปั๊บตัวเองก็ไปกับทัวร์ใช่ไหม
ใช่ก็ไปรับ้ไงก็ไปรับที่สนามบินไง
โอ อ๋อ อ๋อไปรับแล้วก็พาไป
อืมแล้วก็พาแล้วก็พาโน่
เที่ยวที่ไหนบ้างจ๊ะ
อยุธยาด้วยพัทยาด้วยวัดพระแก้วด้วย
อยุธยา พัทยา วัดพระแก้ว
เกาะเกาะล้านด้วยเกาะ
เกาะล้าน
เกาะเสม็ดด้วย
เกาะเสม็ดโอ้ที่พูดนี่ไม่ไม่เคยไปเลย <laughs>
ค่ะ ใช่เหรอ <laughs> เกาะเสม็ดไปง่ายจะตายอ่ะ
เหรอ
เออ
กลัวน้ำกลัวทะเล
อ๋อ
กลัวไปหมดเลย
เกาะทะเลใช่ไหม อ๋อ ก็ถ้ากลัวก็ไม่สนุกนะ
อืม อืม
แต่เรารู้สึกว่าเราไม่เราไม่กลัวน้ำแต่ว่าเราอยู่ในน้ำมันเริ่มมากเราก็กลัวเหมือนกัน
แต่ตัวเองเก่ง ว่ายน้ำเป็นไหม
อืมมันไม่กิ่งได้บ้าง
<laughs>
<laughs> พอถ้าตกน้ำมาก็เช็ดตัวเองได้
โอ้แล้วดู
<laughs> อืม
ต้นนี้สิขนาดเขาลากเขาโดนล้มไปแล้วเนาะเขายังไม่ตายเลยตัวเอง
อืม อันไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อใช่อุ้ยเนี่ยหลายปีที่แล้วตรงตรงเนี้ยมาแข็งแกร่งที่สุดเลย
อืม โอ้แข็งแกร่งที่สุดเลย
ที่ที่เออทีเนี้ยเนี่ยถึงว่าไม่
สมกับสมกับเป็นไกด์จริงๆนะเนี่ย
ถึงว่ามันไม่เที่ยงจริงๆนั่นน่ะใช่หลายปีก่อนนั่นน่ะโอ้โหตรงเนี้ยมามามาสูงด้วย
เหรอ เลอ
เออแล้วก็
อันนี้แปลว่ามันเพิ่งโค่นเหรอ
อันนี้อันเนี้ยโคตรได้สักปีที่แล้ว
อ๋อโค่นเมื่อปีที่แล้วแต่ต้นมันยังอยู่แต่ไอ้ใบมันยัง่
อืม อืม ใช เพราะว่าเขายังไม่ยังไม่
อยู่ ไม่ไม่ไม่ถอนเนาะ
ยังยังไม่ตายเขาก็ยังออกเนี่ยยังออกเนี่ยแต่หน่อได้ไง
อืม ใช่ใช่ใช่ โอ้สวยงามจริงๆเลย
อืม อืม
นี่เรามาเดินทุกวัน
อันเนี้ย อันนี้ก็คือธรรมชาตินี่ไงเพราะว่าอันเนี้ยเอ่ออะไรอันนี้จังทุกขังไม่เที่ยงนะเกิดขึ้น
อืม อนิจจังทุกขังอนัตตา
ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่มันก็เกิดขึ้นก็ตั้งอยู่แล้วก็ตับไป
ทุกอย่างไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดะไป อืม
อืม
สัจธรรมก็ได
ทีเนี้ย สัจสัจธรรมของโลกไง
้ ใช่
อืมเราก็เหมือนกับต้นไม้นั่นแหละ
โอ้ ใช่แล้ว
แล้วเราเราแก่ลงแก่ลงแล้วก็เนี่ยแล้วก็เอ็นเอ็นเอ็นเนี่ยแล้วก็ตาใบเลย
วันหนึ่งก็ต้อง ตั้งเอกเอกเอกซีบงเซ็ง
<laughs> เอ
<laughs> โอ
อ
้
ก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม
<laughs>
เนี่ยเห็นต้นไม้แก่ๆนั่นก็เหมือนกับมนุษย์เรานั่นน่ะ
ก็เหมือนกับคนนี่แหละเนาะ
เหมือนกับมนุษย์เรานั่นน่ะ
ใช่ ใช่โอ
ก็ตาม้วัยนะ
ยได้ได้เขาเรียกว่าได้ข้อคิดด้วยนะคะเนี่ย
อืม
จากพี่คนเป็นไกด์นะ
มา <laughs>
<laughs> สวมวิญญาณนะคะสวมวิญญาณแม้จะตกงานก็ยังทำประโยชน์ได้
เรา เออ มาบางครั้งน่ะเราที่ว่าเราอยู่บ้านเครียดๆแล้วก็ออกมาเนี่ยรู้ธรรมชาติเราก็เราก็จะเออจะได้รู้ว่า
<laughs> อืม ใช่ จะได้หายเครียดเนาะ
เออสัจธรรมของโลกมามองมองมองทุกทุกทุกมุมก็เหมือนกันนี่ต่อไม้เนี่ยต่ออยู่ใช่ไหม
สัจธรรม อืม ใช่
เออแล้วการเวลาเขาก็จะล่วงลงไปใช่ไหม่
อืม ใช ใช่ใช่
เออ ถึงว่ามา
ล่วงไปตามกาลเวลา
ใช่
ว่ากาลเวลากลืนกินทุกสรรพสิ่ง
อืม ใช
แม้กระทั่งตั่วมันเองอืมเนาะ
ใช่ ใช่ อืม
สรรพสิ่งไม่เที่ยงแท้แน่นอนสิ่งที่แน่นอนคือการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ
ใช่ ใช่ สิ่ง
เราก็เปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนในโลกนี้เปลี่ยน
อืมสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็เราเราก็สะสมปุงเยอะทำความดีเยอะรู้จักมิตรภาพเนี่ย
ทางความดีเข้าไว้ใช่
ที่วันนี้เรารู้จักกันก็มีความสุข
เป็นเป็นมิตรภาพที่ดีมีความสุขเนาะ
ใช่เราไม่ใช่ให้ร้ายกันใช่ไหมเออ
ถูกต้องเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันวันหน้าเจอกันก็ได้ทักทายได้พูดได้คุย
ก็มาก็ท่าทางคุยกันเนาะ
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
เออ
ตัวเองต้นนั้นดูสิ
ใช่
จริงๆมันเป็นภูด่างขนาดใหญ่นะว่าไหม
เออเขาก็ขึ้นเขาก็เนี่ยเออ
เนาะ อืม
แล้วก็เอาไปก่อตี
มันก็คือ
เนี่ยเขาก็เขาก็พึ่งพานะ
มันก็คือภูด่าง ภูด่างยักษ์ไหม
อืมไม่รู
ภูด่างยักษ์ปะ
้ใช่ไหมอ่ะเราก็ไม่รู้จักนะ
ใช่ มันดูเหมือนภูด่างยักษ์เลยใหญ่โตมากมาย
ใช่ไหม เขาก็พึ่งพาพึ่งพาซึ่งกันและกันนะ
อ่าพึ่งพาซึ่งกันและกันใช่
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ก็บอกว่าเออเนี่ยเนี่ยฉันอาศัยเธออยู่หน่อยนะ
อืม อืมเออเออ
แล้วเติบโตเติบโตเติบโตไป
อ่าอ่ะ เราไม่เห็นหน้าตัวเองตัวเองก็ present ไปดิเขาไม่เห็นหน้าตัวเองหรอกโอ้ย
เห็นว่าทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งสรรพสัตว์สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมาก็พึ่งพาพึ่งพากัน
อ่าฮะ จ้ะ ใช
ต้อ่งพึ่งพากัน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม เออถ้าเราไปทุกที่นะเราได้เจอมิตรภาพมีรอยยิ้มให้กันใช่ไหมเราก็ไม่ได้ให้ร้ายกันนะมีอะไรรักษากันความได้
อืม ใช่มีรอยยิ้มให้กัน ใช่เป็นมิตรกันใช่ถูกต้องค่ะดีที่สุดเลยเพื่อนมนุษย์เนาะ
อืม เพื่อมนุษย์ด้วยกันใช่ไหม
ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น
ใช่ถึงว่าเนาะ
อืม
ถึงว่าถ้าเรา
จะไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันทำไม ใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าลงเกียบเปียงแล้วมันก็ทู่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะตัวเอง
อืม เนี่ยที่ไหนที่ไหนที่ว่าถ้าเราไม่ได้เจอคงไม่ดีเราก็เนี่ยเราก็ไม่ได้เปรียบเปียง
อืมอืม ใช่ใช่
เรานั่งตรงไหนเราก็ไม่ต้องกลัวไง
ไม่ต้องกลัวใช่ใช่
เออ ถ้าสมมติว่าถ้ามาเจอสถานที่ว่า
แต่ถ้ามีมดเราต้องกลัวนิดนึง <laughs> มันคัน
<laughs> เอออันนั้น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 ก็
โอ้ยสนุกสนาน สนุกสนุกมากเลย
อันนั้นก็คือว่าอันนั้นก็คือว่าเป็นอะไรอะไรของของเขาใช่ไหม
ใช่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 
เราก็ใช้ชีวิตของเราเอง
โอ้ยสนุกสนานมากเลยค่ะดูสิคะ
อืม เราก็ใช้ชีวิตของเราเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมต้นไม้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ้าวจับที่ต้นไม้โอ้สวยสวย
โอ้โห
ดอกอะไรจ้า
อันเนี้ยต่ออะไรเหรอ
ชื่อดอกอะไรจ้า
นี่ก็ไม่รู้อีกอ่ะ
ไม่รู้อีกไม่เป็นไร
อ่าอันนี้ก็ไม่รู้เองเนี่ยตรงเนี้ย
มาบีปาหาดอกอะไรก็
เนี่ย เนี่ยธรรมชาติมากเลยเห็นไหมมีเนี่ยเนี่ยมี
สวยงาม ใช่ โอ้นะเขาสร้างเขาสร้างสรรค์มาแบบมีแบบเนาะ
ออกมาทางหอเนี่ย
เขาดีมากเลยดีมาก
สร้างสรรค์นะธรรมชาตินะมาสร้างสรรค์นะ
ใช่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 
เออให้เรามาดูต่อมาแล้วเรามาเรารู้สึกว่าเรามีพลังอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้
อ่าอืมดีดีดี
ก็ฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะรู้สึกว่าโอ้โหเมากันสนุกสนานเลย <laughs> แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดี